เสมอทีมบ๊วย เกมน่าเบื่อจนแฟนถอนหายใจทั้งแอนฟิลด์และใช่ครับ หลังจบเกมสล็อตโดนโห่จริง คำถามคือ นี่แค่สะดุดหรือสัญญาณอันตรายของลิเวอร์พูลยุคใหม่ เพราะซัมเมอร์นี้หงส์อาจต้องคิดถึงชื่อใหม่ ฟานเดอเฟนทายาทฟานไดค์ที่อาจเข้ามาเปลี่ยนทุกอย่าง เป็นยังไง ไปฟัง จากเกมพรีเมียร์ลีกล่าสุดที่แอนฟิลด์ลิเวอร์พูลทำได้เพียงเสมอกับเบิร์นลี่หนึ่งต่อหนึ่ง กลายเป็นอีกหนึ่งผลการแข่งขันที่สร้างความอึดอัดใจให้กับทั้งแฟนบอลและเฮดโค้ชอย่างอาร์เนอร์สล็อต หลังจบเกม อาร์เนอร์ออกมาให้สัมภาษณ์อย่างตรงไปตรงมาว่า นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทีมต้องเจอกับสถานการณ์แบบนี้ และมันเป็นเรื่องที่น่าหงุดหงิดเสมอ เพราะหลายครั้งลิเวอร์พูลเคยยิงประตูได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ แต่ก็เคยเสียประตูในช่วงเวลาเดียวกันเช่นกัน เขายอมรับว่าลิเวอร์พูลในช่วงหลังกลายเป็นทีมที่ระมัดระวังเรื่องเกมรับมากขึ้นทำให้คู่แข่งสร้างโอกาสได้ยากขึ้นจริง แต่ในขณะเดียวกันมันก็ส่งผลต่อการสร้างโอกาสจบสกอร์ของทีมเช่นกัน แม้ผลการแข่งขันจะน่าผิดหวัง แต่อาร์เนอร์มองว่าบางครั้งสกอร์ในสนามก็ไม่ได้สะท้อนพัฒนาการของนักเตะอย่างแท้จริง เขายกตัวอย่างถึงฟลอเรนเวียตส์ที่ทำประตูได้อย่างยอดเยี่ยม รวมถึงเยเรมี่ฟริมปองที่สร้างความอันตรายได้ตลอดเกม แต่ทั้งหมดกลับไม่ถูกจดจำเพราะผลเสมอที่เกิดขึ้น อาร์เนอร์ยังพูดถึงสัญญาณเตือนสำคัญในเกมนี้ นั่นคือจังหวะที่ลิเวอร์พูลเกือบทำเข้าประตูตัวเอง และการเปิดโอกาสให้คู่แข่งได้ลุ้มถึง สอง ครั้ง ซึ่งเป็นสิ่งที่ทีมต้องระวังให้มากกว่านี้ อย่างไรก็ตาม เขายังชื่นชมการขึ้นเกมจากแดนหลังของทีมที่ทำได้ดีและดูอันตรายมากขึ้น แต่ก็ต้องยอมรับว่าเอ็ดเวิร์ดส์ของเบิร์นลีย์จบสกอร์ได้อย่างเฉียบคม อาร์เนอร์สรุปว่าในเกมฟุตบอล บางครั้งทีมหนึ่งอาจมีโอกาสแค่ไม่กี่ครั้ง ขณะที่อีกทีมมีโอกาสมากมาย แต่สุดท้ายผลลัพธ์อาจจบลงด้วยจำนวนประตูที่เท่ากัน และแม้ลิเวอร์พูลจะไม่แพ้ใครมาแล้ว สิบสอง นัดติดต่อกัน แต่เขาย้ำชัดว่ามาตรฐานของสโมสรแห่งนี้สูงกว่านั้น เพราะเราคือลิเวอร์พูล ส่วนประเด็นเสียงแฟนบอลที่ดูเหมือนโห่ใส่หลังเกมที่แอนฟิลด์ อาร์เนอร์มองว่านั่นไม่ใช่การโห่ แต่เป็นการแสดงออกถึงความผิดหวังและความคาดหวังที่สูง ซึ่งเขาเองและนักเตะทุกคนก็รู้สึกแบบเดียวกัน อาร์เนอร์กุนซือของลิเวอร์พูลออกมายืนยันถึงประเด็นเสียงจากแฟนบอลในสนามแอนฟิลด์หลังเกมที่หงส์แดงเปิดบ้านทำได้เพียงเสมอกับเบอร์ลี่หนึ่งต่อหนึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมา เกมดังกล่าวจบลงท่ามกลางบรรยากาศอึมครึม เมื่อมีเสียงที่หลายคนตีความว่าเป็นการโห่จากแฟนบอลเจ้าถิ่นส่งตรงถึงนักเตะหลังเกม แต่ทางอาร์เนอร์ออกมาชี้แจงว่าเสียงเหล่านั้นอาจไม่ใช่อย่างที่หลายคนคิด โดยกุนซือชาวดัตช์กล่าวว่า สิ่งที่พวกคุณได้ยิน ผมไม่คิดว่ามันคือการโห่นะสำหรับผมมันคือการแสดงความไม่พอใจมากกว่า เป็นความผิดหวังที่เกิดขึ้นพร้อมๆกัน เพราะเราคือลิเวอร์พูล อาร์เนอร์ยังเสริมอีกว่า แม้จะต้องให้เครดิตกับเบอร์ลี่ที่สู้ได้อย่างมีวินัย แต่ในมุมของทีมเจ้าบ้าน หากผลการแข่งขันแบบนี้ไม่ทำให้ทุกคนรู้สึกผิดหวัง นั่นแปลว่ามีบางอย่างผิดปกติ คุณผิดหวัง แฟนบอลผิดหวัง และพวกเราก็ผิดหวังเหมือนกัน คือคำย้ำจากปากกุนซือหงส์แดง ผลเสมอในเกมนี้ไม่เพียงทำให้ลิเวอร์พูลเสียแต้มสำคัญ ยังสะท้อนความคาดหวังอันสูงของแฟนบอลที่ต้องการเห็นทีมเดินหน้าเก็บชัยชนะ โดยเฉพาะเมื่อเล่นในบ้าน และเจอกับทีมจากโซนท้ายตาราง ส่วนตัวผมนั้นมองว่าเจ้าโฮหรือถอนหายใจ มันก็แปลความหมายเดียวกันนั่นแหละครับ คือไม่โอเค และแฟนบอลมีสิทธิ์รู้สึกแบบนั้นเต็มร้อย เกมในแอนฟิลด์เจอเบอร์ลี่แล้วได้แค่เสมอ มันไม่ควรต้องมานั่งอธิบายอะไรให้ซับซ้อน เพราะมาตรฐานของลิเวอร์พูลมันสูงกว่านี้เยอะ เสียงจากแฟนบอลไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือสัญญาณเตือน ถ้ายังอ่านเกมนี้ไม่ขาด บอกเลยว่าแรงกดดันหลังจากนี้มีแต่เพิ่มไม่มีลดแน่นอนครับ ในขณะเดียวกันนั่นเอง Steven Gerrard เองก็ออกมาให้สัมภาษณ์เช่นเดียวกันว่า ถึงแม้ช่วงหลังฟอร์มจะดีขึ้นไม่แพ้ติดต่อกัน แต่การเสมอกับทีมอย่างลีดส์กับเบอร์ลี่ในบ้าน คุณก็รู้ ผมก็รู้ว่านั่นมันยอมรับไม่ได้ เพราะงั้นมันจะมีเสียงวิจารณ์ถาโถมไปยังผู้จัดการทีมอีกครั้งแน่นอน ผมรู้สึกว่ากุนซือคนนี้มีศักยภาพพอที่จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นได้ พยุงทีมให้กลับมานิ่งได้ และเขาก็พาทีมจากกลางตารางไต่กลับขึ้นมาอยู่ในโซนแชมเปี้ยนส์ลีกได้แล้ว ผมคิดว่านั่นจะเป็นเป้าหมายหลักของเขากับทีม อย่างน้อยๆ ซีซั่นนี้ต้องติดท็อปโฟร์ให้ได้ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่ได้ทำให้เสียงวิจารณ์ที่จะตามมาเบาลงไปหรอกนะ ชนะในบ้านแค่ หนึ่งศูนย์ คุณจะอยู่ในสถานการณ์เสี่ยงตลอดที่จะเสียประตูได้ง่ายๆ แล้วสุดท้ายก็กลายเป็นทำแต้มหล่นไป สอง คะแนน อาร์เนอร์จะต้องเจอสัปดาห์ที่ยากแน่ก่อนเกมแชมเปี้ยนส์ลีก โดยส่วนตัวผมมองว่าเกมนี้ต้องบอกว่าดูแล้วมีแต่คำว่าหัวจะปวด เพราะตลอดทั้งเกม โดยเฉพาะในครึ่งหลัง โอกาสของทีมเจ้าบ้านเรียงกันเป็นพวง ชนิดที่ควรยิงเพิ่มให้ขาดตั้งนานแล้ว แต่ปรากฏว่าแทนที่จะคมขึ้น กลับยิ่งเล่นยิ่งฝ่อ ยิ่งเล่นยิ่งออกทะเล ยิ่งมองภาพรวมยิ่งเจ็บ เพราะนี่คือเกมที่ครองบอล ครองพื้นที่ ครองทุกอย่าง แต่ดันปล่อยให้เบิร์นลี่ทีมรองบ๊วยกลับมาตีเสมอได้แบบหน้าตาเฉย มันไม่ใช่แค่พลาดนะ แต่มันคือพลาดซ้ำซากจากสูตรเดิมๆ นำแล้วผ่อนเกม ซึ่งแฟนบอลเห็นผลลัพธ์มานับครั้งไม่ถ้วนแล้วว่ามันไม่ work แต่นี่ก็ยังทำแล้วก็พังอีกจนได้ หลังโดนตีเสมอ เหมือนทีมจะได้สติกลับมานิดหนึ่ง แต่ความจริงคือยังดูตื่นตื่นลนลนๆทุกครั้งที่เบอร์ลี่โต้กลับ เกมนี้มันไม่ควรหลุดแต้มเลย และถ้าเกมแบบนี้ยังพลาดได้ ก็ต้องยอมรับตรงๆว่ามันแย่จริง ๆ เพราะการเสียแต้มให้ทีมอันดับ สิบเก้า ของตาราง มันไม่ใช่เรื่องที่ควรเกิดกับทีมระดับนี้ ที่น่าหงุดหงิดที่สุดคือ ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสนะ มีเยอะมาก เยอะจนไม่รู้จะพูดยังไง แต่ปัญหาคือไม่มีคุณภาพในจังหวะสุดท้าย ไม่มีความเฉียบคมพอจะปิดเกม อย่าไปโทษโชค อย่าไปโทษดวง เพราะถ้านักเตะทำได้ดีกว่านี้ เกมมันไม่ต้องมานั่งลุ้นให้เสมอแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้ว ถึงแม้ในเรื่องร้ายก็ยังมีเรื่องดี จากที่เราได้เห็นฟอร์มของฟลอเรียนเวียตส์ในเกมนี้ นี่แหละคือนักเตะที่เราต้องการ เงินมหาศาลที่ได้ใช้จ่ายไป นั้นเริ่มออกดอกออกผลให้เห็นกันบ้างแล้ว จาก หก นัดหลังสุด เขากำลังแสดงให้เห็น ไม่ใช่จากคำพูดของเขานั้น เขาแสดงให้เห็นจากฝีเท้าของเขาว่า เขาคู่ควรกับเงินที่เราเสียไปหรือเปล่า จากลูกยิงเขาของเขาที่เห็นมุมแคบแค่นั้น แต่สามารถยิงได้ ซึ่งมันคมอย่างมาก และต้องยกเครดิตการจบสกอร์ให้เขาจริง ๆ สรุปง่ายๆ เกมนี้ไม่ใช่ดวงไม่ดี แต่เป็นเรื่องของตัวทีมล้วนๆ ถ้าคมกว่านี้ เด็ดขาดกว่านี้ ต่อให้โชคไม่ช่วย ยังไงสามแต้มก็ควรอยู่ในมือ แต่นี่กลับปล่อยหลุดไปเอง แบบที่คำว่าน่าอาย มันลอยขึ้นมาในหัวแฟนบอลพร้อมกันทั้งสนามเลยครับ มากันต่อกับมิกกี้ฟานเดอร์เฟน ปราการหลังไก่เดือยทองครับ มีรายงานความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจจากฝั่งเมอร์ซี่ไซด์เมื่อลิเวอร์พูลกำลังจับตามอง และวางแผนเดินหน้าคว้าตัวมิกกี้ฟานเดอร์เฟน กองหลังความเร็วสูงจากท็อตแนมฮอตสเปอร์มาเล่นทีมในช่วงซัมเมอร์หน้า แหล่งข้อมูลใกล้ชิดสโมสรระบุว่าลิเวอร์พูลมองฟานเดอร์เฟนเป็นตัวแทนระยะยาวของเวอร์จิลฟานไดค์ซึ่งสัญญาปัจจุบันกำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเจ็ด และด้วยอายุเพียง ยี่สิบสี่ ปีทำให้แนวรับทีมชาติเนเธอร์แลนด์รายนี้ ถูกมองว่าเหมาะสมทั้งในแง่ของศักยภาพ ความสด และการพัฒนาในระยะยาว ในส่วนของเงื่อนไขส่วนตัว รายงานระบุว่าไม่น่าเป็นอุปสรรค เพราะตัวนักเตะเองมีความต้องการย้ายมาเล่นให้ลิเวอร์พูลซึ่งถือเป็นหนึ่งในสโมสรในฝันของเขามาตลอด แม้ว่าสัญญากับสเปอร์สจะยังมีถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่ก็มีเงื่อนไขเปิดช่องให้เจ้าตัวสามารถย้ายทีมได้เต็มรูปแบบในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า สถานการณ์นี้จึงน่าสนใจอย่างยิ่ง เพราะหากลิเวอร์พูลขยับจริง นี่อาจเป็นการวางรากฐานแนวรับยุคใหม่ล่วงหน้าหลายปี และเป็นการลดความเสี่ยงจากวันที่ต้องเสียผู้นำเกมรับอย่างฟานไดค์ไปในอนาคต ส่วนตัวผมนั้นมองว่าดีลนี้เป็นแนวคิดที่ฉลาดมากของลิเวอร์พูล เพราะฟานเดอร์เฟนไม่ใช่แค่กองหลังธรรมดา แต่เป็นเซนเตอร์ที่สปีดจัด อ่านเกมดี และเล่นกับพื้นที่หลังลายสูงได้ ซึ่งเป็นของจำเป็นในฟุตบอลยุคปัจจุบัน ถ้าได้มาจริง ไม่ใช่ตัวแทนฟานไดค์ในระยะยาว แต่มีสิทธิ์ก้าวขึ้นมาเป็นเสาหลักของแนวรับลิเวอร์พูลได้ทันทีในอนาคต และถ้าปล่อยให้ทีมอื่นตัดหน้าไปก่อน บอกเลยว่าเสียดายหนักแน่นอนครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ กับผลเสมอเมื่อคืนนี้ แอบง่วงกันหรือเปล่า ทีมเล่นเป็นยังไง เวียตส์เองก็เล่นดีใช้ได้เลยหรือเปล่า คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ